มาจ้า มื้อนี้สิมาบอกวิธีนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แบบเร่งด่วน เอาข้าวสารมาล้างซาวน้ำออกประมาณสามน้ำนะจ๊ะ แล้วก็เอาหม้อขึ้นไปตั้งไฟใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ เทลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลืออีกหนึ่งช้อนชา พอน้ำเดือด เอาข้าวที่เราแช่ไว้มาเทใส่หม้อ คน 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 บ่ให้ข้าวมันเป็นก้อน คนไปเรื่อยเรื่อย ทิ้งไว้ประมาณจักประมาณสิบนาทีนะจ๊ะ แล้วเอาหม้อนึ่งมาค้างน้ำ ใส่น้ำประมาณนิ้วครึ่ง เสร็จแล้วไปตั้งไฟ แล้วเอาข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้ แช่น้ำร้อนไว้เมื่อกี้
โอ๊ยอ้ายยกตะกร้าผ้าไปตากให้เขาแหน่ลืมเลย
เอามา นึ่งเลย ใส่หวด เอาแนวรองหวดก่อนเด้อจ้า แล้วก็เทข้าวลงไปเลย เทข้าวลงไปเสร็จแล้วก็เอาน้ำล้างข้าวแหน่จักหน่อย บ่ให้ข้าวมันติดขอบหวด เสร็จแล้วเอาขึ้นไปตั้งไฟ ตั้งไฟไว้ประมาณจักยี่สิบนาที ปิดฝาไว้ให้เรียบร้อย ประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปข้าวก็สิขึ้นไอแบบนี้เลยจ้า สังเกตเบิ่งข้างเทิงก็สิแบบมีความสุกแล้วจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็เอามาซิดซิดซิด พลิก พลิกข้างเทิงลงไปข้างล่าง เอาข้างล่างขึ้นมาข้างเทิง แล้วก็คีบเอาแนวรองหวดออก แล้วก็เอาขึ้นไปตั้งไฟอีกประมาณสิบนาทีจ้า พอเสร็จแล้วผ่านไปสิบนาทีก็สิได้ข้าวแบบนี้เลย เอามาส่ายเลยจ้า วิธีส่ายก็คือเอาทัพพีไปล้างน้ำส่ายในหวดเลยนะจ้า ส่ายไป เพราะว่าที่เราส่ายเพราะว่าบ่ให้ข้าวเรามีความร้อนระอุอยู่ในข้าวเกินไป เวลาถ้าเกิดว่าข้าวมันร้อน ไอน้ำมันบ่ออก มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเราเละ เวลาใส่กระติบมันก็สิแฉะ มันก็สิเปื่อย บ่น่ากิน เฮ็ดให้มันบ่เหนียวนุ่ม บ่ เฮ็ดให้ข้าวเรามันติดกันนะจ๊ะ ส่ายไปเลย พลิกซ้ายพลิกขวา กลับหน้ากลับหลัง ซิดข้างล่างขึ้นข้างเทิง ซิดข้างเทิงลงข้างล่าง ส่ายไปเรื่อยเรื่อยจนเรารู้สึกว่าไอน้ำมันลดลงจากเก่าแล้วนะคะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้เลย ข้าวเราก็สิเรียงเม็ดสวยอ้อยต้อยเลยจ้า ส่ายไปพลิกเทิงลงล่าง พลิกซ้ายไปขวา พลิกหน้าไปหลัง นี่จ้า แล้วก็คนไปเรื่อยเรื่อยเลยจ้า นี่ข้าวเราก็สิได้ประมาณนี้เลยนะคะ เม็ดสวยเม็ดงามมากเลยค่ะ อยากได้พิกัดข้าวอยู่ตะกร้าข้างล่างเลยนะจ้า นี่ก็สิได้ประมาณนี้เลย
ตักเลย
พอเรียบร้อยแล้วเราก็ซิดซิดซิดข้าวให้มันเป็นก้อนโคโล ก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน เราสิได้ลงกระติบง่ายเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระติบข้าวเลยจ้า ปึ๊บ แบบนี้เลย นี่เรียบร้อย นี่ก็สิได้ประมาณนี้เลย เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง ข้าวงามเม็ดเรียงน่ากินมากเลยค่ะ